ถ้าวันหนึ่ง เพื่อนที่คุณไว้ใจที่สุดถูกบังคับให้เลือกระหว่างชีวิตคุณกับชีวิตเขาคุณคิดว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไร เรื่องราวในค่ำคืนนี้จะเปิดเผยความลับที่น่าหวาดหวั่นและบททดสอบที่โหดร้ายที่สุดของคำว่ามิตรภาพ คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญหน้ากับความจริง บททดสอบที่แท้จริงของมิตรภาพ สายลมเย็นพัดผ่านเข้ามาจากหน้าต่างเก่า กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นไม้ชื้นทำให้หายใจติดขัด แสงไฟสีส้มกระพริบสลับมืดราวกับจะดับลงทุกเมื่อ สองเพื่อนสนิทนั่งเงียบในห้องร้าง เสียงนาฬิกาโบราณเดินติ๊กต่อกระดังก้องในความมืด ความเงียบกลับทำให้หัวใจเต้นดังยิ่งกว่าปกติ ที่นี่เหมือนมีใครอยู่หนึ่งในนั้นกระซิบ อีกคนหันมามองตาเบิกกว้างด้วยความไม่แน่ใจ เสียงเท้าลากเบาๆดังมาจากมุมห้องที่มืดที่สุด กลิ่นคาวแปลกๆลอยมากับลม ผิวหนังของทั้งคู่ขนลุกตั้งชัน แสงไฟกระพริบแรงขึ้นก่อนส่องไปยังเงาร่างคล้ายมนุษย์ เพื่อนคนแรกจับแขนอีกคนแน่น เราออกไปกันเถอะน้ำเสียงสั่นพร่า แต่ประตูไม้ด้านหลังกลับปิดเองด้วยเสียงดังสนั่น พื้นไม้ใต้เท้าเริ่มสั่นไหวเหมือนจะพังลง เสียงหัวเราะต่ำๆดังสะท้อนทั่วห้อง ร่างเงาที่มองไม่ชัดค่อยๆก้าวออกมาใกล้ขึ้น เพื่อนอีกคนพยายามผลักประตูแต่ไม่ขยับแม้แต่น้อย เหงื่อไหลลงข้างแก้มแม้ว่าอากาศจะเย็นเฉียบ เสียงหัวใจของทั้งคู่ดังแข่งกับเสียงก้าวเท้าที่ใกล้เข้ามา คุณอยากให้ผมเขียนต่อจนถึงจุดไคลแม็กซ์ที่น่าตกใจที่สุดไหมครับ ร่างเงาที่เคยเลือนรางค่อยๆชัดขึ้น แขนยาวผิดสัดส่วน นิ้วเรียวเหมือนกิ่งไม้แห้งยื่นออกมา ดวงตาสีแดงสว่างจ้องตรงมาอย่างเย็นชา ทั้งห้องเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของเพื่อนทั้งสอง ความกลัวทำให้ขาแทบขยับไม่ได้ กลิ่นคาวแรงขึ้นราวกับเลือดสดๆ ผสมกับกลิ่นอับของไม้เก่าและฝุ่นหนา เสียงหัวเราะแผ่วๆดังขึ้นใกล้หู แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพื่อนคนแรกหันไปมอง พบว่าเพื่อนอีกคนกำลังสั่น สายตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ประตูไม้ที่ปิดแน่นเริ่มมีรอยแตก เหมือนถูกเล็บยาวๆกรีดจากด้านใน เสียงขูดครืดคราดทำให้ใจแทบหยุดเต้น ฝุ่นไม้ปลิวลงมาราวกับหิมะสีเทา เพื่อนทั้งสองกอดกันแน่น ความคิดเดียวที่ผุดขึ้นคือเราต้องรอดไปด้วยกัน เสียงเท้าหนักๆกระแทกพื้นเข้าใกล้ ทุกย่างก้าวทำให้ไม้สั่นสะเทือน เสมือนแรงกดดันบีบคั้นหัวใจ ทันใดนั้นแสงไฟก็ดับวูบ มืดสนิทเหลือเพียงเสียงหายใจถี่และเสียงหัวใจที่ดังราวกับจะระเบิด มือเย็นจัดคว้าข้อมือของเพื่อนคนหนึ่ง แรงบีบแน่นจนเจ็บปวด เขาร้องออกมาด้วยความตกใจ อีกคนรีบคว้ามือเพื่อนพยายามดึงกลับ อย่าปล่อย เราจะอยู่ด้วยกัน เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากมุมห้อง ร่างเงานั้นกระโจนออกมาพร้อมเสียงแตกหักของไม้ สายลมเย็นวูบสุดท้ายพัดผ่าน ประตูไม้เปิดออกเองอย่างแรง แต่สิ่งที่รออยู่นอกห้องกลับไม่ใช่ทางรอด แสงสว่างแวบหนึ่งเผยให้เห็นบันไดวนยาวไม่สิ้นสุด เหมือนจะนำลงไปในความมืดลึกกว่าที่ใครเคยเห็น เพื่อนทั้งสองยืนชะงัก เลือดในกายเย็นเฉียบ เสียงกระซิบดังรอบตัวถ้าอยากพิสูจน์มิตรภาพจงก้าวลงไป คุณต้องการให้ผมเขียนต่อจนถึงฉากที่พวกเขาตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่ชี้ชะตามิตรภาพของพวกเขาไหมครับ เพื่อนทั้งสองยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าบันไดวนที่ทอดลงไปสู่ความมืดมิด ดวงตาของพวกเขาเบิกกว้าง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บในอก เสียงกระซิบยังคงก้องซ้ำๆรอบตัว จงก้าวลงไป ก้าวลงไป เหงื่อเย็นไหลตามขมับ มือที่จับกันแน่นสั่นสะท้าน แต่ไม่มีใครกล้าปล่อย เพราะรู้ดีว่าอีกฝ่ายคือเส้นทางเดียวที่จะพาไปสู่ความรอด พวกเขาก้าวเท้าลงบันไดช้าๆ เสียงไม้เก่าดังกึกก้องทุกครั้งที่เหยียบ บันไดวนทอดยาวไม่สิ้นสุด เหมือนกำลังพาพวกเขาลงไปในหลุมฝังศพที่ไม่มีทางออก กลิ่นเหม็นอับเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกลิ่นเนื้อเน่า ทำให้แทบอาเจียน แต่ก็ยังต้องก้าวต่อไป ไฟสลัวสีแดงเริ่มส่องขึ้นมาจากเบื้องล่าง สั่นระริกเหมือนเปลวไฟจากตะเกียงเก่า เงาของพวกเขายาวเหยียดบิดเบี้ยวไปตามกำแพงหิน เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะต่ำๆแผ่วเบาแต่ชัดเจน เพื่อนคนแรกกัดฟันพูดออกมา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะผ่านไปด้วยกัน เพื่อนอีกคนพยักหน้า แม้ใบหน้าซีดเผือดแต่สายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ทันใดนั้นบันไดก็สั่นสะเทือนรุนแรง เหมือนแผ่นดินไหว เสียงหินแตกกระจายก้องไปทั่ว พวกเขารีบกอดแขนกันแน่น พยายามไม่ให้ล้มลงไปในความมืดเบื้องล่าง เมื่อทุกอย่างสงบลง พวกเขาพบว่าตัวเองยืนอยู่บนพื้นหินกว้าง รอบด้านเป็นกำแพงสูงสีดำทึบ เพดานหายไปในความมืด ตรงกลางห้องมีแท่นหินตั้งอยู่ บนแท่นนั้นมีสมุดเก่าเล่มหนึ่ง สมุดถูกห่อด้วยโซ่สนิมแดง บนปกเต็มไปด้วยรอยขีดเขียนประหลาด เหมือนอักษรโบราณที่ไม่เคยเห็นมาก่อน อากาศรอบๆแท่นเย็นเยือก ทุกครั้งที่มองสมุดเหมือนมีเสียงกรีดร้องดังขึ้นในหัว เพื่อนคนหนึ่งเกื้อมมือไปใกล้ อีกคนรีบคว้าข้อมือไว้ อย่าแตะต้องมัน เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่สมุดนั้นกลับเริ่มสั่นเอง โซ่สนิมกระทบกันดังกรุ้งกริ้ง เหมือนกำลังปลุกบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ เสียงหัวเราะดังลั่นก้องไปทั่วห้อง ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงกระซิบอีกต่อไป มันดังจนทำให้พื้นหินสะเทือน สมุดค่อยๆเปิดออกเอง หน้ากระดาษแรกเปล่งแสงสีเลือด ตัวอักษรค่อยๆปรากฏขึ้นทีละบรรทัด สายลมเย็นจัดพัดวนรอบตัวทั้งสอง เปลวไฟสีแดงจากใต้แท่นพุ่งสูงขึ้น และเสียงที่น่าขนลุกดังขึ้นชัดเจน เพื่อนแท้ต้องแลกด้วยการเสียสละ ทั้งคู่ยืนตัวแข็ง มองกันด้วยสายตาที่สั่นไหว ความมืดรอบห้องรุกล้ำเข้ามา จนแทบไม่เหลือพื้นที่หายใจ อยากให้ผมเขียนต่อไปจนถึงฉากการตัดสินใจของพวกเขาว่าใครจะเสียสละเพื่ออีกฝ่ายไหมครับ ดวงตาของเพื่อนทั้งสองสั่นระริก หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิดออกมา คำพูดที่ลอยก้องในห้องมืด เพื่อนแท้ต้องแลกด้วยการเสียสละ ยังคงดังก้องไม่หยุดราวกับสลักอยู่ในกะโหลก เพื่อนคนแรกกำมือแน่นจนเล็บจิกลงไปในฝ่ามือ เลือดไหลซึมออกมาเป็นหยด เขาหันมามองเพื่อนที่ยืนข้างๆ แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและลังเล แต่ก็แฝงด้วยความรักและผูกพันที่ยาวนาน ถ้ามันต้องมีใครสักคน เสียงของเขาแหบพร่า เพื่อนอีกคนรีบส่ายหัวแรงๆ อย่าพูดแบบนั้นเราจะหาทางด้วยกัน แต่พื้นห้องเริ่มสั่นสะเทือนอีกครั้ง เสียงโซ่จากสมุดดังขึ้นเหมือนสัตว์ร้ายคำราม แสงสีเลือดส่องกระจายไปทั่ว อักษรโบราณบนหน้ากระดาษเปลี่ยนรูป กลายเป็นภาพเงาของคนสองคน หนึ่งยืนอยู่อีกหนึ่งล้มลง เลือดไหลเป็นทางยาวจนหยดลงจากแท่นหิน เพื่อนทั้งสองตัวสั่น ลมหายใจติดขัดเหมือนถูกกดคอ ความเงียบที่ตามมาหนักหน่วงจนแทบไม่สามารถขยับได้ ในวินาทีนั้นเพื่อนคนแรกก้าวไปข้างหน้า สายตาจริงจังและแน่วแน่ ฉันจะทำ ฉันยอมสละเพื่อแก คำพูดแทงลึกเข้าไปในใจเพื่อนอีกคน ไม่ ถ้าไม่มีแกมิตรภาพมันก็ไม่เหลือความหมาย เขาคว้าแขนไว้แน่นจนเส้นเลือดขึ้น น้ำตาเอ่อคลอเต็มขอบตา สมุดเก่าบนแท่นหินเริ่มส่องแสงแรงขึ้น เปลวไฟสีแดงพวยพุ่งพุ่งสูงขึ้นไปถึงเพดานที่มองไม่เห็น เสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงกรีดร้อง ดังแผดก้องรอบห้องเหมือนพันวิญญาณทรมาน ทันใดนั้นพื้นใต้แท่นหินแยกออก เผยให้เห็นหลุมลึกมืดมิด ความหนาวเย็นพุ่งขึ้นมา เหมือนดึงวิญญาณออกจากร่าง เงาดำหลายร่างโผล่ขึ้นมาจากหลุมนั้น แขนขาพวกมันยื่นออกมา พร้อมจะคว้าเหยื่อลงไปในความมืดตลอดกาล เพื่อนทั้งสองยังจับมือกันแน่น ไม่มีใครยอมปล่อย แต่เสียงจากสมุดตะโกนก้อง เลือดหนึ่งหยดหรือวิญญาณหนึ่งดวง จงเลือกเสียสละ ทั้งคู่หอบหายใจหนัก ความกลัวกัดกินหัวใจ แต่มิตรภาพยิ่งกว่าความตายกำลังพันธนาการพวกเขา สายตาทั้งสองสบกัน เต็มไปด้วยความเข้าใจที่ไม่ต้องใช้คำพูด เพื่อนคนแรกค่อยๆยื่นมือออกไปเหนือแท่นหิน มีดสั้นโบราณปรากฏขึ้นจากความมืดราวกับถูกเรียกมา ด้ามทำจากกระดูกเก่าเย็นเยียบ แสงแดงสะท้อนบนคมมีด เพื่อนอีกคนก้าวเข้ามาขวาง ถ้าเลือดต้องไหล งั้นให้เป็นเลือดของฉัน เขาฉกมีดออกจากมือเพื่อนทันที แล้วเล็งไปที่ฝ่ามือตัวเองโดยไม่ลังเล เสียงหัวเราะกึกก้องขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้น เงาดำรอบห้องโหมกระหน่ำใกล้เข้ามา เปลวไฟสีเลือดลุกสูงราวกับจะเผาผลาญทุกสิ่ง เลือดหยดแรกหยดลงบนสมุดเก่า ทันใดนั้นห้องทั้งห้องก็สั่นสะเทือนรุนแรง เสียงโซ่สนิมขาดสะบั้นดังสนั่น สมุดเปิดออกจนสุดเองโดยไม่มีใครแตะต้อง สายลมแรงมหาศาลพุ่งออกมา ดับทุกเปลวไฟ และกลืนกินทุกเสียง ทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบมืดสนิท เหลือเพียงเสียงหอบหายใจหนักของเพื่อนทั้งสอง อยากให้ผมเขียนต่อไปจนถึงการเปิดเผยความลับในสมุดและผลลัพธ์สุดสะพรึงที่กำลังรอพวกเขาอยู่ไหมครับ สมุดเก่าที่เปิดกว้างอยู่บนแท่นหินยังคงส่องแสงสีเลือดอาบไปทั่วห้อง หน้ากระดาษสั่นสะท้านเหมือนมีชีวิต อักษรดำค่อยๆไหลออกจากบรรทัด ราวกับหมึกกำลังซึมจากเลือดสดที่เพิ่งหยดลงไป เพื่อนทั้งสองยืนหอบหายใจ เหงื่อไหลชุ่มแผ่นหลัง เสียงหัวใจเต้นแรงจนดังกลบทุกสิ่ง พวกเขามองสมุดด้วยความหวาดหวั่น แต่ก็ไม่สามารถละสายตาได้ ทันใดนั้นตัวอักษรบนหน้ากระดาษเรียงร้อย กลายเป็นประโยคที่อ่านออกชัดเจน ความจริงของมิตรภาพคือการเปิดเผยความลับที่เก็บงำ เพื่อนทั้งสองมองหน้ากัน แววตาเต็มไปด้วยความสับสน แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นจากทุกทิศทาง หนึ่งในพวกเจ้าโกหกมาโดยตลอด ความเย็นยะเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เพื่อนคนแรกตัวแข็ง โกหก หมายความว่ายังไงเขาพึมพำเบา แต่เพื่อนอีกคนกลับหลบตา มือสั่นจนแทบยกไม่ขึ้น ทันใดนั้นภาพในอากาศก็ปรากฏขึ้น เหมือนฉายจากสมุดเล่มนั้น ภาพเหตุการณ์เก่าๆย้อนกลับมาอย่างชัดเจน เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้ และท้ายที่สุดภาพการทรยศที่เจ็บปวด เพื่อนคนแรกเห็นภาพเพื่อนของตัวเอง ยืนอยู่ข้างคนแปลกหน้า พูดคำที่ไม่ควรถูกพูด เขาไม่สำคัญแค่ของเล่นให้ฉันผ่านเวลา หัวใจบีบรัดแน่นเหมือนถูกแทง ความร้อนแผดเผาในอก ดวงตาสั่นระริกด้วยความโกรธและเจ็บปวด เขาหันไปจ้องหน้าเพื่อนตรงหน้า นี่มันเรื่องจริงใช่ไหม เพื่อนอีกคนกัดริมฝีปากจนเลือดซึม น้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันเคยพูดมันจริง เสียงสั่นพร่าเต็มไปด้วยความสำนึกผิด แต่ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นอีกเลย ตั้งแต่วันนั้นฉันสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ปล่อยให้แกต้องเจ็บอีก เสียงจากสมุดดังขึ้นก้อง มิตรภาพแท้จริงจะคงอยู่ได้ก็ต่อเมื่อเจ็บปวดที่สุดก็ยังเลือกกัน ตัวอักษรสีแดงสดค่อยๆซึมลงในหน้ากระดาษ กลายเป็นรูปหัวใจที่แตกร้าว ก่อนจะเริ่มสั่นและแตกออกเป็นผงดำ เงาดำรอบห้องโหยหวน เสียงคร่ำครวญดังสะท้อน เปลวไฟสีเลือดมอดดับ เหลือเพียงความมืดหนาทึบที่ปกคลุมไปทุกทิศทาง เพื่อนทั้งสองยืนตัวสั่น น้ำตาและเลือดปนกันบนพื้นหิน ในมือยังคงจับกันแน่น แต่บรรยากาศรอบตัวบีบคั้นจนแทบขาดใจ สมุดเริ่มเผยหน้าใหม่ ตัวอักษรค่อยๆปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่คำถามแต่เป็นคำสั่ง จงพิสูจน์ด้วยการเลือกเสียสละครั้งสุดท้าย พื้นหินใต้แท่นเริ่มแตกออก เผยให้เห็นเปลวไฟนรกสีดำ ความร้อนพวยพุ่งขึ้นมาจนแสบผิว เงาดำหลายร่างยื่นแขนออกมาอีกครั้ง รอคอยเหยื่อที่จะตกลงไป เพื่อนทั้งสองสบตากันอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความรักความโกรธความเจ็บปวดและความหวัง ความเงียบยาวนานก่อนที่ใครสักคนจะเอ่ยปาก คุณอยากให้ผมเขียนต่อถึงฉากที่ใครคนหนึ่งตัดสินใจเสียสละจริงๆ จนถึงจุดที่มิตรภาพถูกตัดสินชะตาไหมครับ เปลวไฟนรกสีดำยังคงพวยพุ่งจากรอยแตกใต้แท่นหิน กลิ่นไหม้คละคลุ้งจนหายใจแทบไม่ออก เงาดำจำนวนมากยื่นแขนยาวบิดเบี้ยวขึ้นมา เล็บแหลมยาวเหมือนใบมีดข่วนอากาศจนเกิดเสียงเสียดหู เพื่อนทั้งสองยังจับมือกันแน่น หัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ เสียงจากสมุดดังชัดเจนราวกับอยู่ในหัวใจ จงเลือกเสียสละครั้งสุดท้าย เพื่อนแท้ต้องตัดสิน เพื่อนคนแรกตัวสั่นแต่สายตาแน่วแน่ เขามองเพื่อนตรงหน้าน้ำตาคลอเต็มดวงตา ฉันเคยคิดว่าถ้าต้องแลกอะไรสักอย่างเพื่อให้แกอยู่รอดฉันก็จะยอม เสียงพูดออกมาสั่นแต่หนักแน่นในทุกถ้อยคำ เพื่อนอีกคนส่ายหน้าแรงๆ ไม่ อย่าพูดแบบนั้นอีก แกทำมากพอแล้ว ถ้าใครควรจะก็คือฉัน เขาบีบมือเพื่อนแน่นกว่าเดิม น้ำตาไหลลงผสมกับเหงื่อบนแก้ม ทันใดนั้นพื้นใต้เท้าสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ก้อนหินรอบห้องหล่นกระแทกลงมา เสียงโหยหวนจากเงาดำดังขึ้นพร้อมกัน เหมือนกำลังเร่งให้ตัดสินใจโดยเร็ว สมุดเก่าบนแท่นหินเริ่มลอยขึ้นกลางอากาศ แสงสีเลือดสว่างวาบจนเจ็บตา หน้าใหม่ถูกเปิดออกเอง ปรากฏรูปภาพเพื่อนสองคนยืนอยู่ แต่ภาพนั้นค่อยๆลบหายไปทีละคน เหลือเพียงร่างเดียวที่ยืนอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่า เพื่อนคนแรกกัดฟันแน่น เสียงหอบหายใจดังแข่งกับเสียงหัวใจ เขาก้าวมาข้างหน้า ถ้ามันต้องเป็นแบบนี้งั้นฉันจะเลือกเอง ทันทีที่พูดจบ เงาดำทั้งหมดกรูกันเข้ามารอบตัว เล็บแหลมสะบัดไปมาเหมือนกำลังรอคำสั่ง เพื่อนอีกคนรีบคว้าแขนไว้ ไม่ อย่า ฉันต่างหากที่ควรไป เสียงร้องสะท้อนด้วยความ แต่เพื่อนคนแรกยิ้มบางๆ แม้ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา มิตรภาพของเราจะไม่สิ้นสุด ตราบใดที่แกยังมีชีวิตอยู่เพื่อจำมัน เขาผลักเพื่อนออกไปแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก้าวเข้าไปตรงกลางแท่นหิน ทันใดนั้นสมุดเก่าก็ปิดลงด้วยเสียงดังสนั่น เงาดำทั้งหมดกระโจนใส่เขา เปลวไฟสีดำโหมกระหน่ำห่อหุ้มร่างจนมองไม่เห็น เสียงกรีดร้องดังสะท้อนก้องไปทั่วห้อง ก่อนจะดับวูบลง ความเงียบเข้ามาแทนที่ เพื่อนอีกคนทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลพรากไม่หยุด มือสั่นพยายามเอื้อมไปคว้าทางที่เพื่อนหายไป แต่สิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงความว่างเปล่า ห้องทั้งห้องเริ่มเปลี่ยนไป ผนังหินแตกสลายเป็นเศษฝุ่น แท่นหินหายไป สมุดเก่าลอยขึ้นสูงก่อนจะหายวับไปในอากาศ เหลือเพียงความว่างเปล่าและความมืดที่เงียบสงัด เพื่อนผู้รอดชีวิตหอบหายใจหนัก หัวใจบีบรัดจนแทบแตกสลาย เขารู้ว่าเพื่อนของเขาได้เสียสละทุกสิ่ง เพื่อพิสูจน์มิตรภาพที่แท้จริง แต่ทันใดนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นใกล้หู เสียงเดียวที่เขารู้จักดีที่สุด อย่าลืมฉัน เสียงนั้นทำให้ร่างกายของเขาชาไปทั้งตัว สายตาเบิกกว้าง ก่อนที่ความมืดทั้งหมดจะกลืนกินทุกสิ่งรอบตัวอีกครั้ง อยากให้ผมเขียนต่อไปจนถึงฉากหลังจากการเสียสละว่าเพื่อนที่รอดชีวิตถูกพาออกไปเจอโลกใหม่หรือต้องติดอยู่ในฝันร้ายนี้ตลอดไปไหมครับ ห้องมืดค่อยๆคลายตัว เงาดำที่เคยโอบล้อมสลายไปเหมือนหมอก พื้นหินแตกกระจายหายไป เหลือเพียงแสงสว่างอ่อนโยนที่ส่องลงมาจากเบื้องบน เพื่อนผู้รอดชีวิตลืมตาขึ้นช้าๆ พบว่าตัวเองยืนอยู่กลางทุ่งหญ้ากว้าง ลมอุ่นพัดผ่านใบหน้า กลิ่นดอกไม้หอมอ่อนๆทำให้หัวใจสงบลงทีละน้อย เขาก้าวเดินไปข้างหน้า แต่ทุกก้าวยังเต็มไปด้วยความรู้สึกว่างเปล่า ในหัวใจยังได้ยินเสียงเพื่อนก้องอยู่ อย่าลืมฉัน เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นจากขอบฟ้า แสงทองสาดส่องไปทั่ว เหมือนเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ น้ำตาเอ่อคลออีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด เป็นเพราะความทรงจำที่งดงาม ความทรงจำที่เขาจะรักษาไว้ตลอดไป เขากำมือแน่นที่อก พูดออกมาเบาๆแต่มั่นคง มิตรภาพของเราจะไม่มีวันสูญสลาย แม้แกจะไม่อยู่เคียงข้าง แต่แกจะอยู่ในหัวใจของฉันตลอดไป เสียงลมพัดผ่านทุ่งหญ้า ราวกับเป็นเสียงตอบรับจากใครบางคน ใบหญ้าเอนตัวเหมือนโบกมืออำลา และในแสงอาทิตย์อ่อนๆ เขาเดินต่อไปด้วยก้าวที่มั่นคง จบบริบูรณ์ เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่ามิตรภาพแท้จริงไม่ได้อยู่แค่ในช่วงเวลาแห่งความสุขแต่ถูกพิสูจน์ในยามทุกข์ยากและการเสียสละสำหรับมนุษยชาติสิ่งสำคัญคือเมื่อเราผูกพันกับใครด้วยความจริงใจและความรักเราควรมีความกล้าที่จะปกป้องและยืนเคียงข้างแม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด ความผิดพลาดอาจเกิดขึ้นกับทุกคนแต่หากยังมีความสำนึกความจริงใจและการเสียสละความสัมพันธ์ที่แตกร้าวก็ยังกลับมามีความหมายได้อีกครั้ง สุดท้ายมิตรภาพความรักและความจริงใจคือของขวัญที่ช่วยพามนุษย์หลุดพ้นจากความมืดและก้าวสู่แสงสว่างแห่งความหวังสมุนไพร คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชั่นสั้นๆ แบบข้อความปิดคลิป YouTube ในภาษาไทยด้วยไหมครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณขนลุกไปพร้อมกัน